ตรงตักหมายสูงพี่น้องเขาทั้งเสียง เมื่อในเขาขา Khurkham Langkhur เนี่ยก็ได้มาซับแรงเหนลายแต้มไซ อำนั้นแต้มลายมือ เพื่อไว้ใส่ตาใน อ่าอินเทอร์เน็ตหรือสังเอาไว้ใจแต่ใน อ่าแคปหมายออกหรือสังนั่นนะใน Microsoft คือเจ้านั่นเลยสังนะครับเนาะ อันนั้นเข้ามาที่เว็บไซต์ อ่า ไซเวล นะครับ .com นะครับนะ การเว็บไซต์ในเฮาก็ได้ต่างไว้ใต้ คลิปวิดีโอในนะครับ สั่งว่าภายใจ iPad อ่าเจ้าไหนนะก็ได้แคมอินครับเพราะว่ามันมีกำจึม ไว้เป็นแต้มนะครับเนาะ รายใจตื้ออันรายใจตื้อ อ่า เว็บไซต์อันนั้นเนี่ยก็ เข้ามาเลือกเอาสีนะครับ เข้ามาที่ห้างมิดนะครับนะ แล้วก็มาเลือกเอาสีครับ แล้วก็เนี่ยก็ได้ใจสีส้มสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าเฮาเลือกเอาสีมันอันเฮาเก็บใส่ยาวนะเฮามาแต้มใส่เขาค่ะนะ แต้มลายมือเฮาครับ อันนั้นครับ อันนั้นได้เป็น ลายมือเฮานะครับ สั่งว่าเฮาแต้มในเจลเฮาเอากว่าต่างใน Microsoft ในเจ้าไหนเนี่ยก็มันเต็มแจ้งแรงนะครับ มันเตว่าว่าไว้นะครับเนาะแต่ว่าพอเฮามาใจใส่เวลอันไหนเนี่ยมันสิแจ้งแรงดีนะครับ เอาก็ใจตื้อใน แคบหมายอ่องเจ้านั่นเนี่ยก็แคบไว้ห่มจมเจ้านั่นเนี่ยก็มันสิแจ้งแรงดีนะครับเนาะ แล้วก็เฮามาเซฟนะครับ สั่งว่าเฮามา ตีนาในยาวนะเฮาแต่แล้วมาเน็กปืดนะครับเตรียมเอาแบกกรองมาค่ะนะ เตรียมเอาหางสีแบกกรองสีพื้นหลังนะครับ แล้วก็เฮามาเน็กปืดปัน แล้วก็เน็ก ดาวน์โหลดนะครับเนาะ แล้วก็เฮามา ปืดใจด้วยใน อ่า Microsoft ครับ ต่อมันปาไปกรองมันมานะครับเนาะ มาที่ Insert ครับ Picture ၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပႅၵ်ႉၵရဝ်းမၼ်းၵေႃႈ တေမႃးယဝ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေၸႅင်ႈလႅင်းလီၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းယိုတ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းလဵၵ်ႉမၼ်းယႂ်ႇၼႆၵေႃႈ ၵမ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၶၢႆႉၶၢႆႉၵႂႃႇ ဢဝ်ဝႆႉသၢႆႉႁိုဝ်လႄႈသင် ဢဝ်ဝႆႉၶႂႃႁိုဝ်လႄႈသင်ၼႆ ပေႃးႁဝ်းၼဵၵ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႈ อ่า သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႆ မၼ်းတေဢမ်ႇၵႂႃႇဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈမႃးၼဵၵ်းပၼ်တီႈႁၢင်ႈလွၵ်းသီၸဵင်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးၼဵၵ်းတီႈ in front of text ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁႂ်ႈမၼ်းမႃး မၼ်းမီးၼႃႈတူဝ်လိၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶၢႆႉၵႂႃႇဝႆႉဢၼ်တီႈႁဝ်းၵျိူၵ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ လၢႆးတႅမ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းဝဵပ်ႉသၢႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢဝ်မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။